Search rare chests เพื่อนๆจะต้องไปเปิดกล่องฟ้า กล่องฟ้านี้เนี่ยมันเป็นกล่องที่ให้ของเหมือนกับกล่องทองนะคะ แต่ว่าของที่ได้เนี่ยมีโอกาสจะดีกว่า แล้วก็กล่องฟ้ามันจะหายากกว่า หาได้ชัวร์ๆนะคะ คือทุกห้องนิรภัยมีแน่นอน การที่เราจะเข้าไปห้องนิรภัยได้เนี่ย เราจะต้องฆ่าบอสประจำที่นั้นๆก่อนนะคะ อย่างอันนี้ก็ต้องยิงตัวที่ชื่อว่า Dealer ใช่ไหม อ่า เดี๋ยว Dealer ก่อนเสร็จแล้วเก็บการ์ดมานะคะ พอเก็บการ์ดมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีที่ใส่ค่ะ มากดใส่ต้องระวังพวกป้อมนี้ด้วยนะคะ ป้อมนี้เนี่ยเวลาที่ถ้าเกิดมันไม่เห็นเรา มันก็จะไม่ยิงสามารถที่จะคอยอยู่ข้างหลังห้องได้ เอ้ย ข้างหลังป้อมได้ ทรายคิดว่าน่าจะช่วยกันทำในตี้ได้นะคะ คนอื่นเปิดก็นับ แล้วก็ที่เมืองรัมเบิลนี่น่าจะเป็นห้องนิรภัยที่เข้าง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าคนไม่เยอะเท่าแล้วก็บอทไม่ค่อยเยอะค่ะ